สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับ 2 ตัวล่างนะครับผมนะเป็นเลขดับ 2 ตัวล่างที่ไม่มาล่างนะครับผมนะในส่วนของงวดที่ผ่านมาก็จะเป็นงวดวันที่ 1 กรกฎาคม16 กรกฎาคมนะครับ2งวดย้อนหลังนะครับตรงนี้ก็ ตัวที่ไม่มานะครับของวันที่ 1 กรกฎาคมก็คือไม่มานะครับนะตรงนี้ตัวที่มาก็คือ 16 นะครับสำหรับในตัวนี้ไม่ 16 ไม่มีอยู่ในนี้นะครับผม นะครับ 1 กรกฎาคมแล้วก็ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับนี่ 16 กรกฎาคม นะครับ62 ไม่มีอยู่ในนี้นะครับมีแต่ 60 นะครับนะ06 นะครับตรงนี้ก็ดับอยู่นะครับนะตรงนี้ดับอยู่มาดูในส่วนของวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับนะ31 กรกฎาคมนะครับตัวเลขที่ไม่มา 2 ตัวล่างนะครับนะไม่มา 2 ตัวล่างก็จะเป็น 0110 นะครับ 0440 7 0770 นะครับ 11 22 33 12 13 14 นะครับ 1771 34 37 31 41 นะครับ72 27 74 47 แล้วก็ 73 นะครับตรงนี้ก็คือไม่มา 2 ตัวล่างนะครับนะไม่มา 2 ตัวล่างก็ในงวดของประจำวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับตรงนี้ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ